สวัสดีค่ะ วันนี้ออกค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วออกพาเดินอีกนะคะ ไปพาไป ไปส่งจดหมายค่ะ ส่งจดหมาย อืมนะคะ เยอะไหมคะหิมะ ดูสิคะ เยอะ ดูนะ เดี๋ยวจะพาไปดู ที่เขาตั้ง นั่นคริสต์มาส ไปแล้ว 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 รถไปแล้ว มาตรงนี้ดีกว่า รถทำระเบียงบ้านค่ะ เดี๋ยวจะถ่าย เดี๋ยวต้องไปนั่นก่อน ไปส่งจดหมายก่อน ไปส่งโปติก่อน ไปส่งโปติ นั่นน่ะก็นี่คืองานเขาเลิกงานแล้ว โอ้ย มาค่ะ ใส่รองเท้าคู่นี้มา เราไม่ได้ใส่ไอ้นั่นน่ะ ที่สวมกันลื่นมาด้วย ตายแล้ว อืมค่ะ เห็นไหมคะ ทางเดิน หมดเลย หิมะนะคะ ตอนนั้นไม่มี อืม นั่นน่ะเห็นไหม เดี๋ยวจะไปถ่ายรูป เนี่ยกองหิมะตอนนั้นกองเล็กๆ ตอนนี้เห็นหรือเปล่าคะ เต็มไปหมด มีแต่อันใหญ่ๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยมาก อืม ยังไม่ปิด โอ้ ตรงนั้น เนี่ยค่ะ เขาก็จะบอกเตือนนะคะ ถ้าจะมีหิมะลง หิมะบนตึกนั่นนะคะ เขาจะทำที่นั่นเอาไว้ให้ ดู ดูทางรถอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม นั่นน่ะก้อนถังหิมะ ที่เขาโกยมาไว้ เมื่อวาน เมื่อวานเป็นวัน เมื่อวานหรือเมื่อวานก่อน เป็นวันอิสรภาพของฟินแลนด์ ร้อยห้า ปีหรือไงเนี่ยค่ะ ดูนะคะ นู่นค่ะ บนนู่นเห็นไหมคะ นู่น ถ้ามันตกลงมา ถ้ามันแข็งก็ จี้มกเจ๊กนะคะ ต้องเดินไวๆ นี่นี่ค่ะ เห็นไหม ถ้าสมมุติว่าคนแก่มา เขาก็จะให้คนแก่ไปค่ะ จะรู้ ทางถนน อืม นี่ มาหยอดจดหมายก่อน นี่หยอดตรงนี้ค่ะจดหมาย <coughs> เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ หยอดค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ หยอดไปแล้วนะคะ เวลาเท่านี้เขาก็จะมาเก็บแล้วค่ะ เดี๋ยวเดินต่อ อันนี้ไม่เข้าก็จะ ไม่เข้า อืม ดูสิคะ เห็นไหม อืม อืม <laughs> อืม <laughs> นี่ร้านอาหารไทยค่ะ เห็นไหมคะ นี่แหละหญิงเหล็ก <laughs> หนาวก็ต้องทนหญิงเหล็กค่ะนี่ค่ะ ร้านอาหารไทยค่ะ ใครมา ฟินแลนด์มากอตก้าไม่ต้องกลัวอดอาหารไทยนะคะ นี่ค่ะ ร้านอาหารไทย อร่อยค่ะ มีครบหมดทุกอย่างนะคะ อืม มีหมดทุกอย่าง อืม อะไร เออ ไปส่งจดหมายมา เดี๋ยวเดินก่อน ฮะ เออ <laughs> นี่นั่นไปรษณีย์ค่ะ อีกที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยว ไปเลาะต่อนะคะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ เดี๋ยวค่อยเอานั่นตัวขูด นี่ค่ะ อันนี้กี่นาทีแล้วคะนี่ นี่ตอนนี้ สิบห้านาฬิกาของเมืองฟินนะคะ บ่ายสามโมง บ่ายสามโมงของเมืองฟิน นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปตรงนั้นจะไปเกี้ยวกี่ ก็คือแบบเซเว่นอะเซเว่นเมืองไทยอะเดี๋ยวจะไปนั่น เดี๋ยวจะไปซื้อ อยากซื้ออยู่ เห็นไหมคะ ไวหน่อยนะคะ <laughs> หนาว <laughs> โอเค เดี๋ยวจะไปตรงนู้นค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอีก อีกคลิปหนึ่ง จะไปตรงนู้น นี่เด็กเข้ามาเล่นกันละ เด็กเข้ามาเล่นกันแล้วตรงนู้น อ่า เห็นไหมคะ ขาวมาหมดเลยค่ะ ตรงนี้ที่เป็น ที่ตอนนั้นที่บอกว่าเป็นในนั่นนะคะ ที่เป็นแบบว่าตลาดนัดตอนเช้าค่ะ ตอนนี้ถ้าใครย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆจะเห็นว่าคือตรงนี้ไม่ใช่มีหิมะนะคะ เดี๋ยวนี้หิมะเต็มไปหมดแล้วค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวค่อยดูคลิปใหม่ค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ